ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ในเรื่องสมบัติการแจกแจงนะครับแล้วก็ยังเป็นแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหก อยู่นะฮะแต่ว่าเป็นข้อที่สองแล้วนะครับต่อกันเลยนะครับ คำสั่งนะครับจงเติมตัวเลขลงในช่องว่างนะครับเพื่อทำให้ประโยคต่อไปนี้เป็นจริงนะครับข้อที่หนึ่ง เก้าสิบหก คูณกับ ยี่สิบแปด เท่ากับนะครับเก้าสิบหก คูณกับแล้วก็ว่างมาให้เรานะครับขั้นแรกนะครับให้นักเรียนนะครับ กระจาย ยี่สิบแปด นะครับ ออกมาเป็นจำนวนสองจำนวนบวกกันอยู่ซึ่ง การกระจายนั้นก็คือต้องเขียนให้อยู่ในรูปของผลบวกของหลักใครหลักมันนะครับนั่นก็หมายความว่า ยี่สิบแปด ต้องกระจายออกมาเป็น ยี่สิบ บวกกับแปดนั่นเองนะครับ กระจายนะครับยี่สิบ บวกกับแปดเข้าวงเล็บนี้นะครับ ได้ดังนี้นะครับ ยี่สิบ บวกแปดนะครับนี่คือวงเล็บแรกนะครับ ต่อไปนะครับจากนั้นก็ แจกแจงครับแจกแจงเก้าสิบหกเข้าไปคูณกับยี่สิบนะครับก็จะได้ผลคูณของวงเล็บแรกนี้ออกมานั่นหมายความว่าช่องว่างของวงเล็บแรกนะครับตรงนี้ก็ต้องเติม ยี่สิบนั่นเองครับ ได้แล้วนะครับขั้นต่อไปครับ นักเรียนก็ต้องแจกแจงเอาเก้าสิบหกเข้าไปคูณกับแปดนะครับก็จะได้ผลคูณของวงเล็บที่สองนี้ออกมานั่นเองก็จะกลายเป็นเก้าสิบหกคูณกับ แปดนั่นเองนะครับ ขั้นต่อไปเขาก็หาผลลัพธ์ให้เราเสร็จแล้วนะครับวงเล็บแรกนะครับ เก้าสิบหกคูณยี่สิบก็ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับนี่นะครับ ต่อไปวงเล็บที่สองนะครับเก้าสิบหกคูณแปดก็ได้เจ็ดร้อยหกสิบแปดนะครับ อ่าแล้วแล้วก็บวกกันออกมานะครับผลลัพธ์ตรงนี้ก็เติมให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด โอเคนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สองครับห้าสิบสองคูณด้วยเจ็ดสิบหกนะครับ อ่าเท่ากับห้าสิบสองคูณกับวงเล็บเปิดเจ็ดสิบบวกกับแน่นอนครับตรงนี้ก็ต้องเติม หกนั่นเองนะครับเพราะว่ามาจาก นะครับเจ็ดสิบหกนั่นเองนะครับกระจายออกมานะครับเป็นเจ็ดสิบบวกหก อ่าขั้นต่อไปก็ใช้สมบัติการแจกแจงครับแจกแจงเอาห้าสิบสองเข้าไปคูณกับเจ็ดสิบครับก็จะได้ผลคูณวงเล็บแรกตัวนี้นั่นเองครับห้าสิบสองคูณเจ็ดสิบนะครับ ต่อไปก็แจกแจงห้าสิบสองเข้าไปคูณกับหกนะครับก็จะได้วงเล็บที่สองครับ นั่นคือต้องเป็นห้าสิบสองคูณกับ หกนั่นเองช่องว่างที่เหลือก็ต้องเติมหกนั่นเองนะครับ ขั้นต่อไปก็หาผลคูณแต่ละวงเล็บนั่นเองนะครับห้าสิบสองคูณเจ็ดสิบนะครับซึ่งคิดในใจไม่ได้นักเรียนก็ทดนะครับอาจจะทดเล็กๆตรงนี้ก็ได้นะครับ ห้าสิบสองคูณเจ็ดสิบนะครับ ศูนย์นะครับเจ็ด สอง สิบสี่ทดหนึ่งนะครับ เจ็ด ห้า สามสิบห้าตัวทดอีกหนึ่งก็เป็นสามสิบหกนะครับ แล้วก็จะได้เท่ากับ ผลคูณวงเล็บแรกนะครับ สามพันหกร้อย สี่สิบ ครับ อ่าต่อไปวงเล็บที่สองครับห้าสิบสองคูณหกนะครับ อ่าขออนุญาตทดด้านข้างตรงนี้นะครับห้าสิบสอง คูณหกนะครับ หก สอง สิบสองทดหนึ่งนะครับ อ่าหก ห้า สามสิบตัวทดอีกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ดนะครับก็ได้สามร้อยสิบสองนะครับ แล้วก็หาผลบวกกันออกมานะครับซึ่งถ้าใครบวกไม่ได้ก็ คิด บวกในใจไม่ได้ก็ทดนะครับ ซึ่งตอนนี้ขออนุญาต บวกในใจไปเลยนะครับเป็น สามพันเก้าร้อย ห้าสิบสอง นะครับโอเคนะครับ ขอลบตัวทดนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับข้อที่สามนะครับ สามสิบหกคูณด้วยสิบสองเท่ากับ สามสิบคูณอะไรหนออ่าสามสิบบวกอยู่กับอะไรหนอแล้วก็คูณกับสิบสอง นั่นหมายความว่าเขากระจายสามสิบหกนั่นเองครับฉะนั้นสามสิบหกก็ต้องเกิดจากสามสิบบวกอยู่กับ หกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ช่องว่างตรงนี้ก็ต้องเติม หกนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ใช้สมบัติการแจกแจงนะครับนั่นหมายความต้องแจกแจงสิบสองไอ้จำนวนที่อยู่ด้านนอกวงเล็บเนี่ยเข้าไปคูณกับจำนวนที่อยู่ด้านในนะครับ สิบสองแจกแจงเข้าไปคูณสามสิบนะครับก็จะได้วงเล็บแรกตรงนี้ออกมานั่นหมายความว่าวงเล็บแรกต้องเกิดจาก สามสิบคูณกับสิบสองนั่นเองนะครับ แล้วก็เติมสามสิบนะครับขั้นต่อไปก็แจกแจงต่ออีกฮะ สิบสองเข้าไปคูณกับหกก็จะได้วงเล็บที่สองตรงนี้ครับ นั่นหมายความว่าวงเล็บที่สองตรงนี้ต้องเกิดจากหกคูณกับสิบสองนั่นเองครับ ขั้นต่อไปก็หาผลคูณแต่ละวงเล็บครับ สามสิบคูณสิบสองครับสามสิบสองเป็นสามหกศูนย์ หนึ่งตัวก็สามร้อยหกสิบนะครับหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสองนะครับ ทีนี้ก็หาผลบวกออกมาครับสามร้อยหกสิบบวกเจ็ดสิบสองครับสำหรับใครที่คิดในใจไม่ได้ก็ทดนะครับ ถ้าฝึกคิดในใจได้ก็จะดีนะครับ สี่ร้อยสามสิบสองครับโอเคนะครับเรียบร้อยครับ ต่อไปข้อที่สี่อ่าข้อที่สี่นักเรียนสังเกตนิดนึงนะครับข้อแก้ไขมีนะครับ นักเรียนดูนะครับข้อที่สามเนี่ยจะมี ทั้งหมดสี่บรรทัดหรือสี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับนี่ขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ถูกไหมครับ แต่ว่าพอมาข้อที่สี่นะครับดันเหลือสามขั้นตอนให้เรานะครับเหลือหนึ่งเหลือสองเหลือสามถูกไหมฮะ แล้วก็ที่ต้องแก้ไขด้วยนะครับเครื่องหมายตรงนี้ครับนะครับต้องเป็น เครื่องหมายบวกนะครับไม่ใช่เครื่องหมายคูณนะครับนักเรียนแก้ไขด้วยนะครับ อ่าทีนี้ครูจะขอเพิ่มมาอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือขั้นตอนแรกนะครับ นะเป็นขั้นตอนที่สี่อ่าเป็นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเพื่อให้ครบสี่ขั้นตอนนะครับอ่าเล็กๆตรงนี้เลยนะครับ อ่า ขั้นแรกก็คือต้องกระจายก่อนครับ นักเรียนก็สามารถเลือกกระจายได้ว่า จะกระจายจำนวนใดจะกระจาย สี่สิบสี่ หรือจะกระจาย หนึ่งร้อยสิบสาม ครับ อ่าซึ่ง ดูจากตรงนี้แล้วนะครับครูว่าน่าจะกระจาย สี่สิบสี่ มากกว่านะครับ กระจายเลยนะฮะ อ่าสักครู่หนึ่งนะครับกระจายก็คือเขียนเป็นตัวเลขหลักสิบตัวเลขหลักหน่วยก็คือ สี่สิบ บวกกับ สี่ ครับ ตัวคูณก็คือ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ใช้สมบัติการแจกแจงครับ แจกแจง หนึ่งร้อยสิบสาม เข้าไปคูณกับ สี่สิบ ก็จะได้ผลคูณวงเล็บแรกตรงนี้ออกมานะครับ นักเรียนก็ต้องเติมเข้าไปเป็น สี่สิบ คูณกับ หนึ่งร้อยสิบสาม นั่นเองนะครับ สี่สิบ คูณกับ หนึ่งร้อยสิบสาม ขออภัยครับ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ต่อไปนะฮะ แจกแจงเอา สี่สิบ ขอโทษทีครับ หนึ่งร้อยสิบสาม เข้าไปคูณกับ สี่ นะครับ ก็จะได้วงเล็บที่สองตัวนี้ออกมานั่นเองนะครับงั้นวงเล็บที่สองตัวนี้ต้องกลายเป็น สี่ คูณกับ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ เติมเลยนะครับ สี่ คูณกับ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ต่อไปก็หาผลคูณแต่ละวงเล็บนะครับ สี่สิบ คูณ หนึ่งร้อยสิบสาม นะครับ ขออนุญาตทดข้างๆตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบสาม คูณกับ สี่สิบ นะครับ ศูนย์ หนึ่งมารอ สี่ สาม สิบสอง ทด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ทด หนึ่ง เป็น ห้า สี่ หนึ่ง สี่ นะครับ ได้ สี่พัน ห้าร้อยยี่สิบ นะครับ อีกจำนวนหนึ่งก็เหมือนกันครับ สี่ คูณกับ หนึ่งร้อยสิบสาม แค่ไม่มีศูนย์ก็ สี่ร้อยห้าสิบสอง ครับ ต่อไปก็หาผลบวกครับ ทั้งสองวงเล็บ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ บวกกับ สี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับ ซึ่งถ้าสามารถคิดในใจได้ก็ ให้นักเรียนคิดนะครับ ถ้าคิดไม่ได้ก็ช่วยกันทดนะครับ ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ บวกกับ สี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับ นี่สอง นี่เจ็ดนะครับ เก้า แล้วก็สี่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้คือ สี่พัน เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ขออนุญาตลบตัวทดนี้ออกก่อนนะครับ จะได้สะอาดดูเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยครับ